ครับวันนี้กับเซลล์ไมล์เดียนเฮกเตอร์วันนี้เซลล์ไมล์จะพาพบกับเจ้า New Holland TT 3.50 พัทนะครับวันนี้ มาอีกแล้วครับวันนี้ กับเจ้า New Holland นะครับ มากันเรื่อยๆมีกันอีกเยอะนะครับตัวนี้นะครับ เซลล์ไมล์แนะนำมากเลยครับผม เข็มไมล์น้อยนะครับผมชั่วโมงงานน้อยไม่ถึง100นะครับผมไม่ถึง100ชั่วโมงงานดูใบนะครับ ใบนะครับสติกเกอร์ยังไม่หลุดลอกเลยนะครับผม สภาพสวยๆเลยคันนี้นะครับผม ยางเต็มนะครับหน้าหลัง สำหรับคันนี้จะได้ผ่านสีไปนะครับผม CMT ที่ติดรถมานะครับผม เขา PTO ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ประมาณนี้ครับ New Holland TT 350 พัดนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ดูเข็มไม้นะครับชั่วโมงงานนะครับไม่ถึง100นะครับ98ชั่วโมงงานนะครับผม ดูนะครับ เบาะยังไม่ลอกเลยนะครับลูกค้า เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้นะครับลูกค้า สำหรับคันนี้นะครับราคานะครับลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 590,000 บาทนะครับลูกค้า 590,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมมีส่วนลดให้ทุกท่านนะครับผม โอ้โห New Holland ตอนนี้มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ก็เข้ามาเมื่อเช้านี้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ TT 350นะครับผม เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับลูกค้าดูคันนี้นะครับผม โครงหลังคายังเป็นโครงหลังคาปกติธรรมดาอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมลูกค้าสังเกตนะครับโครงหลังคาจะสูงกว่าปกติแล้วก็ เป็นโครงหลังคานะครับผมนิรภัยนะครับผมโครงหลังคาตัวนี้นะครับผม สภาพถือว่าใหม่มากนะครับผมลูกค้าใหม่มากนะครับผมถือว่าสวยเลยนะครับ โครงหลังคาตัวนี้นะครับเป็นเหมือน MU 557 กับ 49 ครับเป็นโครงหลังคานิรภัยนะครับประมาณนี้นะครับผม ตัวเก่าๆยังเป็นโครงหลังคาปกติอยู่นะครับผม ถือว่าใหม่มากนะครับคันนี้ ลูกค้าในสนใจนะครับติดต่อเซลล์มานะครับ 0968598592 หรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านดีแมกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับผมโซนภาคอีสานตอนบนนะครับ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยนะครับร้านรถไถนะครับไม่ได้มีแค่คันเดียว2คันเรามีเป็นร้อยคันนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาดูกันเรื่อยๆนะครับผม ดู เยอะมากเลยนะครับผม อันนี้ก็รถลูกค้าเข้ามาดูนะครับผม อุปกรณ์เยอะมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าในสนใจติดต่อเซลล์ไม้นะครับ 0968598592 นะครับผม เซลล์ไม้พาดูรอบคันเหมือนเดิม ดูสวยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยครับ ลูกค้าสวยจริงๆครับ ใหม่มากเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม ทีมงานดีเมเตอร์และเซลล์ไม้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ